สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆอ๋ออ่ะแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ
สัจจังค่ะ แบมบูค่ะ
จ๋าค่ะ น้ำหนึ่งค่ะ โมบายค่ะ
ขมิ้นค่ะ
เย้
วันนี้มากันแบบว่าสีสันสดใสมากๆ
ใช่
ใช่แล้วค่ะจะต้องเป็นกิจกรรมที่ร่าเริงสดใสและแข็งแรง
โอ้
ว้าว
แข็งแรงนี่นี่
แข็งแรง
คิดเลย
เรา strong นะเสื้อเราอ่ะ
อ่ะ วันนี้มาโปรโมทกิจกรรมอะไรกันยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็นะวันนี้นะคะพวกเราก็มาโปรโมทงานกีฬาสีอนุบาลหนูน้อย สี่สิบแปด ค่ะ เย้
มีความพิเศษอย่างไรบ้างคะในปีนี้
อ่าก็มี member เยอะมาก ๆ เลยค่ะ ประมาณ แปดสิบสี่ คนไม่ใช่ประมาณค่ะ แปดสิบสี่ คนเลยค่ะ ใช่เพราะว่ามี บี เอ็น เค ทั้ง สาม รุ่นเลยค่ะ แล้วก็ ซี จี เอ็ม ด้วยค่ะ มาร่วมงานนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
เรียกว่าปีนี้ความพิเศษก็คือความคับคั่งและเนืองแน่น
ใช่ค่ะ อบอุ่นเลยทีเดียว
อ่าฮะอ่าฮะแล้วปีนี้มีทั้งหมดกี่สีคะ
สี่
สี่สีค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ยนี่เลยตามสีเสื้อใช่ไหม
สีแดงค่ะ
สีส้มแฮมสเตอร์ค่ะ
สีเขียวเต่าค่ะ
สีฟ้าฮัมมิงเบิร์ดค่ะ
สีแดงอะไรนะ
เป็นมดมดแดง
มดแดงอ่ะแล้วแต่ละสีนี่มีสโลแกนไหม
มี
มีค่ะ
เริ่มจากมดแดงก่อน
ค่ะ สีแดงนะคะ ก็สโลแกนก็คือมดตัวน้อยตัวนิดมดมีฤทธิ์นาดูยูฮูค่ะ
เดี๋ยวก่อนสู้เขาได้ใช่ไหมเนี่ย
เอ่อเราเอาความน่ารักเข้าสู้แล้วกันค่ะ
เราความทราบทราบเข้าสู่เอาอนุบาลของเรานะคะ ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ ชื่อว่า อะไรนะ
ตำนานตำนาน
อ๋อตำ
ตำนาน
ตำนานส้มหยุดอาจอาจจะมีจริง
แต่ผู้ชนะคือสีส้มก็ของจริงนะครับ
ขออภัยอ่ะ มีแผ่นเสียงติดหลกล่องนิดนึง
มีมีมีตัวประจำสีด้วย
ใช่ของเรานะคะก็เป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะแล้วก็มีคำที่เป็น quote ประจำสีเราก็คือ speed นั่นเองค่ะก็คือ ใช่เราเด่นเรื่องความเร็วแล้วก็ความแซ่บค่ะ ไม่จบ ดูคือแค่หัวหน้าทีมก็แบบว่ากินขาดแล้วค่ะ เรื่องแซ่บ
อ่ะสีเขียวของเราล่ะคะ
สโลแกนของเราก็คือ เราสีเขียวเราไม่เน้นซิ่งเราเน้นแต่วิ่งรับเหรียญทองค่ะ
เย้
ใช่ แล้วก็มาสคอตประจำสีเรา
เป็นเจ้าเต่านั่นเองค่ะใช่
ใช่
แต่เรา
ใช่
เรามีแบบว่าความหมายด้วยก็คือ strong
ใช่ค่ะมีโค้ดประจำ
ใช่มีโค้ดของเรา
ช้าๆแบบมั่นคงเราไม่รีบเราเราไปช้าๆแต่ว่าเรามีความแข็งแรง
แล้วเราก็เดินแบบอย่างมั่นคง
ใช่ แต่ว่า
ไม่ทันนะคะ
เฮ้ย อย่า อย่าอะไรนะไม่ คิดไม่ทัน
เราอาจจะใช้แบบว่าการคิดกระบวนการคิดใน
กระบวนการคิดเลยนะคะ
กระบวนการคิด
ใช่
ในการเล่นกีฬาก็เป็นได้
อย่าประมาทเต่านะคะ อย่าประมาทเต่าใช่
กระต่ายแพ้เต่าเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่านอนหลับ เพราะว่าประมาท ไม่ได้เพราะว่านอนหลับ
เพราะว่านอนหลับ นอนนอนแบบนี้นอนนอนเลย
ค่ะสีฟ้านะคะ ก็สโลแกนก็คือเบ้าหน้าฟ้าประทานค่ะ
สั้นสุดเลยบางสุดเลย
แล้วมาคนเดียวด้วยแล้วหนูก็ต้องมั่นมาก ก็ ค่ะมาสคอตประจำสีนะคะ เป็น Hummingbird ค่ะ ก็คือ เอ่อแล้ว quote ประจำสีก็คือ Freedom ค่ะ เพราะว่าเป็นนกมีอิสระในการบินอะไรอย่างนี้อยู่บนฟ้าค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเนาะเออแล้วคราวนี้ถึงแบบว่าแบบว่าอวดกันเหลือเกินนะว่าแต่ละคนมีความอะไรโดดเด่นกันเนี่ยแต่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เตรียมความพร้อมกันบ้างหรือยังคะ
โอ้ เรื่องร่างกายไม่เท่าไหร่แต่ใจเราพร้อมมาก เราเราออกกำลังกายในใจแล้วเรียบร้อยค่ะตอนนี้ทุกวันหนูวิ่งทุกวันเลยวิ่งในใจ
แสดงว่ายังไม่มีใครเตรียมตัวเลยแต่ว่าออกตัวแล้ว
อุ้ยไม่แน่อาจจะมีคนซุ่ม เออหรือว่าในที่นี้มีคนซุ่ม
ใครอ่ะ
สีเขียวสู้ไหมคะ
ไม่ซุ่มค่ะ เราเผยเลยว่าเราไม่ได้ซ้อม
ใช่ คือมันจะมีเอ่อทีวีอยู่หน้าหอก็คือนั่งดูไม่ไม่ไม่ซ้อม เราเป็นขาประจำค่ะ
แต่ว่าเราออกกำลังกายกันเป็นประจำอยู่แล้ว พวกเรา ใช่ค่ะ
อ่ะค่ะสีส้มนะคะ
สีส้มนะคะ เรามีไหม
ของเราเหรอคะ มีการเตรียมตัวอะไรไหมคะ
นอกจากเรื่องความแซ่บที่เรา
กินคลีนนับไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ เพราะว่ากลุ่มเราจะมีคน healthy อย่างพี่หวานค่ะ พี่หวานเขาจะกิน clean แล้วก็จะออกกำลังกายบ่อยมาก แล้วก็ฝากความหวังไว้ที่พี่หวานค่ะ <laughs> คนเดียวเลย
ฝากความหวังให้คนที่ไม่มาด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนที่เหลือก็ตามที่เห็นค่ะ
เตรียมใจ
เป็นอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะ เตรียมใจไว้พร้อมแน่นอนค่ะ
สีแดงนะจ๊ะสัจจานของเรา
ก็เอาจริงๆพวกหนูก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาก แต่ก็มีคุยคุยกันไว้บ้างค่ะว่ามีใครเคยเล่นกีฬาอะไรบ้างถนัดกีฬาแนวไหน มีคุยกันไว้บ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆพวกหนูเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีกีฬาอะไรบ้างก็มีคุยคุยเผื่อไว้ก่อน เผื่อว่าแบบเออมีกีฬานี้คนนี้จะได้ลงอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไม่บอกด้วยว่าจะมีกีฬาอะไร
ยังเลยค่ะ
ไม่รู้จะซ้อมไปทำไม
ใช่ค่ะ
หน้างานอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะสีฟ้านะจ๊ะ
สีฟ้าเตรียมยังไง นอกจากเอาเอาเบ้าหน้าเราสู้แล้วเนี่ย
เบาหน้า
ไป ก็เขาเตรียมใจกันไปแล้ว พวกหนูน่าจะเตรียมความมั่นใจแล้วกันนะคะ
อ่าฮะ
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีกีฬาอะไรบ้างก็แต่ว่าหนูมั่นใจมากๆว่าสีหนูจะชนะแน่นอนนะคะ
เอ้ย
มั่นค่ะมั่นหน้า
ประธาน
มั่นใจ
ฟ้าประทานมาแล้วนะคะ
แล้วในงานนี้ได้ข่าวว่าจะมีความพิเศษให้กับแฟนๆด้วย
ใช่ค่ะก็
เออยังไงใครอธิบายให้ฟัง
ก็นอกจากจะมีการแข่งขันภายในฮอเก้าสิบเก้าใช่ไหมในฮอเก้าสิบแปดก็จะมีกิจกรรมให้แฟนๆได้ร่วมเล่นเกมกับพวกเราด้วยค่ะแล้วก็จะมีน้องๆ member น่ารักน่ารักอย่างพวกเราแล้วก็น้องๆ ซี จี เอ็ม ด้วยนะคะผลัดเปลี่ยนออกไปร่วมกิจกรรมกับแฟนๆข้างนอกด้วยค่ะใช่
ยกตัวอย่างได้ไหมจ๊ะคะ
โอ้อันนี้
ก็เป็นบูธเกม
เอาเป็นปีที่แล้วดีกว่าปีที่แล้วเป็นธีมไทยๆใช่ไหมก็จะเป็นธีมแบบว่าปาโป่ง
อ่า
โยนโยนห่วงใส่ขวดปีนี้ก็จะน่าจะเป็นเกมที่แบบเกี่ยวกับให้ย้อนนึกถึงวัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป่ากบเนี่ยเหรอ
อุ้ย
รู้จักว่าเนี่ยเป่ากบอ่ะ
เอ้ยหนูเกิดไม่ทันหนูเกิดไม่ทัน
น้ำหนึ่งเราไม่ในเนี้ยเราน่าจะทันอยู่แล้ว
น่าจะมีสาวน้อยตกน้ำเนาะ
อุ้ย
พี่อย่าเสนอ
ก็คือคน
อะไร
คนไป
เดี๋ยวก่อนสีส้มเธอความแซ่บเธอจะมากลัวอะไรกับ
ลืมตัวค่ะลืมตัว
เราก็พร้อมตกน้ำตลอดเวลาใช่ไหม
แซวไม่จริงใช่ไหมแซวไม่จริง
อืม นี่นึกไปแล้วไอไปล่วงหน้าแล้วไปบอกมี แปดสิบสี่ member
ใช่
ใช่
โอ้ยความวุ่นวายมันจะขนาดไหนนี่มาหกคนพี่ก็เครียดแล้วนะเนี่ย
หรือว่า
คุยกันในสีก็วุ่นวายมากเลยค่ะตอนนี้
หรือว่าเราไม่เรียกว่าความวุ่นวายเราเรียกว่า
จ๋าจ๋าเป็นไรลูกจ๋าเป็นไรลูก จ๋ามีสติ
mini heart
จ๋าต้องมีสติลูกอ่ะ
จะส่งให้แต่ว่า
เราเราไม่เรียกว่าความวุ่นวายเราเรียกว่าความสนุกสนานที่มากกว่าเดิม
ไม่คือปีที่แล้วเนี่ยเราอะจริงจัง gaming กันมากใช่ไหมคะจนว่าแบบว่ามีสิ่งที่ได้รับบาดเจ็บเยอะแล้วคนก็อาจจะไม่พอแต่ปีนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะขึ้นก็รับรองว่าพอแน่นอนค่ะ
โอ้ใช่ ใช่
ปีที่แล้วมีกี่สี
สี่ค่ะ
สี่ ปีที่แล้วสีไหนเป็นแชมป์
สีฟ้า
มีใครอยู่ในนี้เนี่ยสีฟ้าไหม
หนูเอง
เขาถึงบอกเขาไม่ซ้อมเขาเขาเพราะว่าเขาลอยตัว
โอ้ย
อดีตทีมชาติ
แต่ปีนี้มาอยู่สีเขียวแล้วคือสีฟ้าทั้งคู่เหรอปีแล้วสีฟ้าทั้งคู่เหรอ
หนูเป็นที่โหลอะค่ะอดีต
ก็คือลบล้างกันแล้วตอนนี้เหลือเหลือทาง สายกลางเป็น
balance balance balance
ใช่เป็น balance balance กลัวเก่งเกินไงก็เลยเอาตัวโหลไปบ้าง
balance กัน
ก็เลยอาจจะได้แบบกลางๆเออ
เออน้ำหนึ่งในฐานะเธอเคยเป็นแชมป์เก่า
จ้า
ปีนี้คิดว่าตัวเองจะสามารถรักษาถ้วยนี้ไว้ได้
อุ้ย
ไป
ไหม
หนูยังมีความมั่นใจว่าปีนี้เราจะยังสามารถรักษาแชมป์ไว้ได้ค่ะเพราะว่า
เลย
สมาชิกสีฟ้าปีที่แล้วมาอยู่สีเขียว
เออ
มากกว่า ห้าถึงหก คนเลยค่ะใช่ ก็ มีที่มีสีฟ้าปีที่แล้วก็จะมีมีน้ำหนึ่งมีออนมีน้องฟอนต์มีน้องเปียมมีน้องจี๊บมีน้องกอดค่ะใช
เขาตัว่แบบว่าตัวจี๊ดนะ
ใช
ตัว่จี๊ดนะเราเป็นไง
ก็เลยมีความมั่นใจ
เบ้าหน้าพระประธานยังสู้อยู่ไหม
พระประธานไหมคะ
ก็ ค่อนข้างมั่นใจอยู่ค่ะ <laughs> ก็ปีที่เราสีฟ้าชนะไงคะปีนี้สีฟ้าอาจจะชนะอีกก็ได้
เขาเปลี่ยนแล้วดวงเขาเปลี่ยนเรา
เขาไม่เอาอันเดิมเขาเปลี่ยน
เออเออเอออ่ะอ่ะใกล้ จะถึงเวลาความสนุกนี่คือเมื่อไหร่ยังไงคะที่จะ
ค่ะ ก็วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
หนูพูดหนูก็เอาไป
จ๋านอนนอนนอนงานเช้า
หนูพูดแล้วเอาไม้จ่อพี่พี่แบบ ค่ะ
ก็งงทำไมเป็นเสียง
โอเค ก็กีฬาสีของเรานะคะ มีวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะ แต่ว่าจะใกล้ใกล้จะเปิดจองบัตรแล้วใช่ไหมคะ วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ สี่ ธันวาคมนี้ค่ะ เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปที่เว็บไซต์ Eventpop ค่ะ
ว้าว
สองทุ่มคือก่อนหน้าต้องไปเตรียมรอเลยนะ
ใช่ค่ะเตรียม
ต้องมีเว็บล่มกันบ้างหรือมั้ง
อุ๊ยเว็บไซต์เขาดีค่ะ ตอนนี้เขาพัฒนาปรับปรุงอย่างดี อ่าถ้าวันนั้นล่มก็คือ
เข้าได้กี่คนเอ่ย เข้าได้กี่คนคะ
อ๋อหนึ่ง เยอะค่ะจุได้เยอะมากค่ะ
เยอะ
ได้หมื่น
หมื่นใช่ค่ะ
โดย
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีคนซื้อบัตร
ไม่ไม่เรา เอ๊ะ เอ๊ะ
หมายถึงว่าจะเปิดที่ให้กี่
ใช่
ว่าจะมีแฟนคลับมาร่วมมากกว่าหมื่นคน
ใช่ค่ะ
กิจกรรมด้านนอกแล้วก็โซนกิจกรรมด้านใน
ใช่ค่ะ
เล่นกีฬาอย่างเดียวแล้วมีแบบว่าร้องเพลงร้องเพลงคอนเสิร์ตด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ของ
ยังไงคะ
อีกอีกหนึ่งกิมมิคของเราคือเพลงเชียร์ค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายทำไปแล้วก็เราปล่อยค่ะ ก็ เชื่อว่าสนุกสนานกันแน่นอนค่ะ
คือจะมีเพลงเชียร์สำหรับกีฬาอนุบาลหนูน้อย สี่สิบแปด ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นกีฬาเป็นเป็นเพลงเชียร์ของแต่ละสีเลยค่ะ
มีสี่เพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วภายในงานก็จะมีมีมีโชว์พิเศษด้วยค่ะ ในงานกีฬาสีต้องไปลุ้นว่าจะมีพวกเราจะออกมาโชว์อะไรให้ทุกคนได้ดูค่ะ ใช่
เป็น festival ย่อมๆแล้วมีเกม
ใช่
มีดนตรีแล้วก็มีกีฬาด้วย
ใช่ค่ะ
เขา strong กันจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะอะไรกันไปเนี่ยอยากให้แบบว่าแต่ละสีเนี่ย อ้อนหน่อยได้ไหมเออ
ให้เบ้าหน้าก่อนเลยอ่ะ
เบ้าหน้าเบ้าหน้า
เนี่ยเราก็โยนเราคิดไงเราคิดไงเราคิดไง
ค่ะ
สีฟ้า
ค่ะก็ แบบว่าสมาชิกในทีมหนูนะคะ ก็มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เบ้าหน้าฟ้าประทานกันจริงๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันนะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ สีฟ้านะคะ แต่ว่าจริงๆพวกเราก็จะชนะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแค่ต้องการกำลังใจนิดหน่อยอะค่ะ
เขาอยากบอกคอนเซ็ปต์
เขาบอกว่านิดหน่อยด้วยนะนิดหน่อย
เราเล่นอยากได้กำลังใจเยอะๆค่ะ สนใจสีฟ้ากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เขามีความมั่นใจสูงมากจริงๆ
ใช่
มาที่สีเขียวค่ะ
เอาไหมคะน้องโมบายไงคะ อ้อนหน่อย
อ้อนหน่อย ช่วยเชียร์สีเขียวด้วยนะคะ
ล่าสุดออแอแล้วล่าสุดออแอแล้ว
พี่หนึ่งหนึ่งพูดพี่หนึ่งหนึ่งพูดหนึ่งสองสามมูมูด้วยหนึ่งสองสาม
ก็
action
ไอตามูมูอย่าลืมมาเชียร์สีเขียวด้วยนะคะ
เราต้องมีคำละปะ เต่ามันร้องไงอ่ะมีเต่ามันร้องไง
เต่าเต่าไม่มีเสียงหรอก
ไอ้แบ๊
อ่ะสีส้มเลยไหมคะสีส้มเลยไหมคะ
ช่วยเชียร์พวกเราด้วย
เริ่มเขินตัวเองแล้ว
เออ
เอาเลยเอาเลยจ้ะ
เออไปไม่ถูกเลยค่ะ
อ่าสีส้ม
เขาโมโมเราอะไรดีอะคะ
เอาเลย
โมโมโม
ภาษาอะไรอ่ะ
คิตตี้ไม่ใช่เหรอเราต้องแซว
เอ้ ย
ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยมันเจออะไร
ให้พี่หลับหนูก่อนหนูก่อน
เอาอะไรดีอะ
เอาที่หนูเตรียมไว้เมื่อกี้ก็ได้
อืม ก็อย่าลืมมาใส่เสื้อสีส้มกันเยอะๆนะคะ
เสียงแบบ
เหมือนอยากจะเปิดไหล่แต่เปิดไม่ได้
คอติดคอติด
โอ้ยเขิน เอ่อก็ สีส้มแซ่บขนาดนี้ก็มาเชียร์กันด้วยนะคะหงิงหงิง หงิงหงิง
มาหรือเปล่า
หงิงหงิงคืออะไร
หงิง
ก็เขาเป็นมูมูแล้วก็ต้องหงิงหงิง
ไม่คิดว่าไม่น่ามีเพราะว่า คิดว่าต้องการกำลังใจเยอะมากค่ะเพราะว่าในทีมก็จะมีแต่คนที่แบบว่า ดูบอบบางอะไรอย่างงี้ก็อยากจะให้ฝากทุกคนเชียร์สีแดงกันด้วยนะคะ
เออ ก็เรียกว่าใครที่เป็นแฟนก็ไปช่วยเชียร์กันทุกสีเลยเนาะแดงส้มเขียวฟ้าก็เลือกกันไปถูกใจแบบไหนแบบ strong freedom แบบแซบอะไรนี่แล้วของของสีแดงนี่แบบอะไรนะ
สีแดง Energy ค่ะ
อ๋อพลังโหนะคะก็ไปแบบว่าอย่างที่บอกวันที่สี่ธันวานี้สองทุ่มเว็บไซต์อะไรนะทีอีกทีหนึ่ง
ค่ะ Event Pop ค่ะ
อีเวนต์ป๊อปนะคะเข้าไปก็คือไปได้ไปติดตามซื้อบัตรให้ได้เลยเชื่อว่าแย่งกันเยอะแน่นอน อ่าอย่างนี้เขาที่เขาที่เขาซื้อบัตรนี่คือเขาเลือกสีได้ไหมหรือว่ายังไง
ถูกค่ะสาธุค่ะ
ต้องเลือกสี
เลือกต้องเลือกสีใช่
ต้องเลือกเลยว่าจะเชียร์ใคร
โอ้โห
ใช่
คุณต้องเลือกค่ะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าดูวันนี้เขาน่าจะเริ่มตัดสินใจแล้วนะ ที่ว่าเขาต้องตัดสินใจกันได้แล้วแหละว่าจะเลือกใครนะคะวันนี้นะอ่ะย้ำกันอีกทีค่ะฝากกันอีกทีเลยชวนชวนแฟนๆกันเยอะๆเลยลูกอ่ะ
ค่ะก็วันที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ งานกีฬาสีอนุบาลหนูน้อย สี่สิบแปด นะคะ ที่ไบเทคบางนาฮอเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ค่ะ มาเจอพวกเรากันได้นะคะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะน้องๆทั้งหกคนเลยนะที่มาสร้างสีสันนะคะแล้วก็มามอบความโอ้บันเทิงเริงใจให้กับแฟนๆนะคะก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับกิจกรรมกีฬาสีอนุบาลหนูน้อย สี่สิบแปด ชื่อยาวมากนะก็ไปพบกันเลยวันนี้มาเป็นแค่น้ำจิ้มความ
ยาวมากหนูก็จำ
ค่ะ
จริง แปดสิบสี่ member มากันครบเลยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ